ครับทุกคนโอ้ วันนี้นี่ผมผ่านมาทางแถวนี้นะเห็นว่าเอ้ยมีกิจกรรมแบบอะไรเขาจัดด้านในนี่แหละผมก็เลยเอ้ยอยากรู้สงสัยนะครับว่าเขาทำอะไรกันเดี๋ยวตามผมไปดูด้านในดีกว่านะไป
Mencuri pun jenis. สาร Sakit lebam. โทษอะไรบ้างเรารู้ไหม
แนะนำชื่ออะไรนิดนึงอะ
ได้ครับผมได้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับผมมูฮัมหมัดอัลอามีนนะฮะนามสกุลกูนานะครับ
กูนาครับผม
ก็มาจากหน่วยงานมูลนิธิสร้างสุขมุสลิมไทยนะครับผม
อ๋อนี่มาจากอะไรกับน้องๆ
วันนี้ก็มาเป็นวิทยากรให้ความรู้เป็นโครงการเด็กตาดีกาพาเลิกบุหรี่พิษภัยของบุหรี่โดยเฉพาะเกี่ยวกับสารเสพติดมั่งเล็กน้อยแต่ว่าวันนี้ให้ความรู้และก็เล่นกิจกรรมตาดีกานุรุยากีนครับอำเภอหนองจิก
อ๋อ เป็นอะไร จัดมากี่ที่แล้วครับ
โดยรวมนี้เราจัดมาประมาณเกือบ30ที่แล้วเป้าหมายของเราคือประมาณ50กว่าตาดีการวมทั้งกรุงเทพยะลาปัตตานีนราธิวาสแล้วก็จะมีสงขลากับสตูลด้วย
50 สงขลาสตูลด้วยรณรงค์เกี่ยวกับบุหรี่
ใช่ครับว่าปัจจุบันนี้เด็กบางคนก็เริ่มสูบบุหรี่กันแล้ว และก็อีกอย่างหนึ่งของโครงการนี้คือต้องการให้เด็กกลับไปสื่อกับคนที่บ้านที่สูบบุหรี่อยู่เนี่ยให้เลิกบุหรี่
หน่วยงานตั้งอยู่ที่ไหนครับ
หน่วยงานมูลนิธิสร้างสุขมุสลิมไทยเนี่ยถ้าสำนักงานใหญ่นะอยู่เขตมินบุรีแต่ถ้าภาคใต้นี่ภาคใต้ตอนล่างจะอยู่ที่มอ.ปัตตานี
ใช่ ครับผม แล้ววันนี้มีอะไรมาแจกน้องๆบ้างครับผมเห็นหนังสืออะไรเล่มเป็นคู่มือด้วยสวยๆมากเลย
วันนี้โอ้โห มีคู่มืออันนี้เป็นตัวอย่างคู่มือตัวนี้เนี่ยเป็นคู่มือที่ให้เด็กเล่นเกม เล่นเกมให้ความรู้เกี่ยวกับบุหรี่และก็เกมพัฒนาทักษะทาง
อ๋อ
สมองของผู้เรียนอะไรประมาณนี้ระดับเด็กแนะนำให้เด็กกลับไปเล่นกับผู้ปกครองที่บ้านได้เลย
เขา เห็นไหมมีพ่อพี่เลิกบุหรี่อะไรเงี้ย
จะมีพ่อพี่เลิกบุหรี่อะไรประมาณนี้เพราะว่าจะได้ดึงผู้ปกครองตัวนี้มามีส่วนร่วมกับเด็กด้วยเกมที่เด็กๆให้ผลตอบรับอย่างดีด้วยว่าชอบแล้วก็สนุกมากด้วยเด็กตาดีกาพาเลิกบุหรี่ก็คือเด็กๆเหล่านี้จะเป็นสื่อกลางไปบอกคนที่บ้านที่สูบบุหรี่ให้เลิกสูบบุหรี่
คนที่เลิกบุหรี่นะ เด็ก แล้วคนที่สูบบุหรี่ที่บ้าน อ๋อ โอ้
พาเลิกบุหรี่ตรงนี้แหละ
โอ
ที่เป็นไฮ้ไลท์ของโครงการ
อะไรตรงนี้นี่คือจุดประสงค์ของโครงการนี้เลย
ใช่เลยครับผม
โอ้โห
แต่เป้าหมายของเราคือต้องการลดจำนวนคนให้สูบบุหรี่ให้ลดลง
เดี๋ยวขอให้จัดกิจกรรมต่อแล้วกันเดี๋ยวไปดูด้านในแล้วกันแล้วเป็นยังไงนะทุกคนไป
ได้ ครับโอเคมา
Tepuk tangan semangat kali. Okey gitu. นั่นแหละ น้องๆได้รับควันบุหรี่โมสารเลย
Ya, yang nak bisa akak lah ni. Yang wasa nak putih juga. Dia nak putih ya.
เราจะสูบบุหรี่ไหมเราจะทำสิ่งที่ไม่ดีไหมสุดยอดเชื่อเลยว่าทุกคนได้ความรู้อย่างมากมาย นะครับทุกคนวันนี้ผมจริงๆแล้วผมมาถ่ายทำนะครับรายการ Healthy Design by Non นะครับมาถ่ายทำนะครับโครงการเด็กตาดีกาพาเลิกบุหรี่ได้เยอะมากนะครับความรู้เรื่องกับยาเสพติดเกี่ยวกับบุหรี่เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะในการปลูกฝังลูกหลานของเรานะครับไม่ติดบุหรี่ให้ลูกหลานเนี่ยเป็นตัวสื่อนำในครอบครัวที่สูบบุหรี่นั้นเลิกบุหรี่ถือเป็นโครงการที่ดีมากเลยผมขอบคุณมูลนิธิสร้างสุขมุสลิมไทยโครงการนะครับ เด็กตาดีกาพาเลิกบุหรี่ได้เล่นกิจกรรมกับน้องๆด้วยมีความสุขจริงที่ผมขอลาไปก่อนแล้วครับเจอกันในคลิปต่อไปในรายการ Healthy Design by Non
ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งกริ๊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 ง Thank you.